ดี๋ยวตักให้ยายก่อน ยายกินเป็ดไหมลูกครับ อย่าให้หมาขึ้นนะเวียนตะกี้
ไม่มากเลย
ปลาตะกี้กับ มาเอากับยายเอากับ มาปลากับ พี่น้องเออ เดี๋ยวตะกับเอากับ เอาเลยครับ พี่ล่วงลาวพี่น้อง พี่น้อง
นี่มันคือกินแกงเลียนที่นี่
ลองเล่พี่น้องว่าหยวบหยวบไหมอะไรนะครับ
ว่าบาลีโลกไม่เคยกินแกง
กินร้อยดีไหมเต้าเอ้ย
เลียน
ก็ตัวนะครับพี่น้องพี่ล่วงจงหนังยกเก่งยกก้าระว่างคนเต้าเต้าเก๋ๆนะ
ร้อย
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มลูก
ครับไม่ตีตำ
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มลูกไม่ตื้อไม่
ครับ
กินร้อยจัง
หยวบหยวบไหมครับ
ยวบยวบ
ยวบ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  ร้อยร้อยร้อยจังหู้เลย
ปักโนกอ่ะ โอ้นี่ พี่น้องเออ
ผักกาดข้าว
กับข้าววันนี้นะครับ แกงส้มปลากระพงกับเลี่ยนกับแล้วก็ น้องนุกตอดไก่กับข้าวโพดพี่น้องกับกุ้งนะ แล้วก็ปลาลังเค็มกับปลาตู่เค็มตู่ไรพี่น้องแล้วก็น้ำจุบพี่น้องเออน้ำจุบโลอึกกับเล่ตานพี่น้อง อ้ายพี่น้องเอ้ยเหมาะกับ ปังนอกครับ ใหญ่เอื้อมนะครับป้า เอากลับยาย
ลองกินมันในร้อย
ร้อยร้อยร้อยปลาตรวจก็ร้อยแม่เต้าเอ้ย
เอาเลยครับ
ร้อยจังหู้เลยกินปลาตรวจว่า
สุดเลยพี่น้อง น้ำแกงก็พอดีเลย ใหญ่ว่าปลาเก็บไม้ครับไหม
ร้อยไหมแม่เต้ายวบยวบแล้ว
ยวบยวบไหมยาย
ยวบยวบลูก อร่อยอร่อยมาก
ปารีครับ
ร้อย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  ร้อยลูกเอ้ยร้อยร้อย
ด้วยนะครับ
กินไก่นี่แหละร้อยร้อยไหม
โอ้
ร้อยจังลูกเอ้ยร้อยร้อยยวบยวบเลย ร้อย อร่อยยวบยวบ ปักนี่กับปักกลางมุงลูกเอ้ยร้อย
อีโดดตะกี้กาเกรงใจ ใหญ่กับปลากับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ไอ้ไรอย่างนี้อ๋อลูกโดด ลูกโดดพี่น้องเออ แกงส้มเรียนพี่น้อง
อืม
อืม เอาใหญ่ เอามันกับ
น้ำพริกอึกอึก
การทำรับวันนี้นะครับพี่หลวงจงขอบคุณใหญ่ลั่นกับแล้วก็ขอบคุณปารีนะครับ ที่ให้พี่หลวงจงแกงส้มเรียนพี่น้องเออขอบคุณมากครับ ยวบยวบพี่น้อง
หยบหยบ หยบหยบนี่จับป้านี่หยบหยบนี่
กินข้าวแล้วครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี่
โอ้ยหยบหยบกันซะเดียว
นี่หนังนี่วะ